พระเอกหุ่นล่ำอย่างพี่อั้มอธิชาติค่ะ ที่ได้ออกมาเปิดบาดแผลในใจนะคะ ว่าถูกสังคมบูลลี่ว่าเป็นเกย์มาโดยตลอดเลยล่ะค่ะ เป็นบาดแผลฝังอยู่ในใจมาตลอดค่ะ จนพระเอกหนุ่มหุ่นล่ำอั้มอธิชาติได้เปิดเผยกับรายการดังถึงเรื่องราวในอดีต ที่เคยถูกบูลลี่ว่าไม่แมนนะคะทำให้ทุกข์ถึงขั้นแอนตี้สังคม ล่าสุดพี่อ้ำก็เผยค่ะว่าห้ามความคิดใครไม่ได้ แต่ก็ก้าวข้ามมาแล้ว เพราะว่าเป็นเรื่องในอดีตตั้งแต่สมัยอยู่วงการ เลยถือว่าเป็นประสบการณ์ให้ได้เรียนรู้ ซึ่งก็ยอมรับว่าตอนนั้นก็รู้สึกโกรธและไม่สบายใจจนเฟดตัวออกจากสังคมเลยค่ะ
ยุคนี้มันเปลี่ยนไปแล้วใช่ไหมครับอย่างยุคเมื่อก่อนเราพูดอย่างไรคนก็จะเข้าใจในสิ่งที่ตรงกันข้ามกับสิ่งที่เราพูดเรามองว่าประสบการณ์ทุกอย่างมันมีคุณค่าเมื่อเราผ่านมันมาได้เงี้ยเราก็เอาประสบการณ์นั้นมาบอกกับคนอื่นว่าเฮ้ยวันหนึ่งมันไม่ใช่ว่า เราจะเจอเรื่องราวแบบนั้นแล้วมันจะเป็นแบบนั้นอยู่ตลอดไปเขาจะเข้าใจอย่างไรแบบไหนเราไปห้ามเขาไม่ได้แต่มันอยู่ที่เราว่าเราจะถอนออกอย่างไรครับวันหนึ่งมันก็มีเรื่องไม่สบายใจนะเนี่ยเราก็มองว่า เราก็แค่ไม่ค่อยอยากสังคมกับใครเพราะว่าปกติเป็นคนไม่ค่อยสังคมกับคนมากอยู่แล้วแล้วเราก็มองว่าเอ๊ะถ้าเกิดเราเข้าไปเจอสังคม เขาไม่ได้เข้าใจเราถูกหรือเขา นินทาเราลับหลังเราก็สู้ไม่ต้องเจอกันบ่อยๆดีกว่าก็แค่นั้นเองครับ